สวัสดีครับวันนี้อมูลเลตปิงจะนําเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดังวัดช้างให้ปัตตานีปี2508เหรียนเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียนนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเปลียน,นพระเกจิยุคเก่าหายากเปลียนเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียนนิยมอันดับต้นๆเป็นเหรียนพระเกจิยุคเกา่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดังวัดช้างให้ปัตตานีปี2508 นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บท้ะไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผิดน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญน,นี้เป็นการครอบครองของอมบเลตปิง่ง เปลียยเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองดังรมดำวัดช้างให้ปัตตานีปี2508พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมายโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหน,งหนุนการงานค หาท่านได้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ w w w o o l e d amuletping com หรือสแกน QR code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปเรี่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ปัตตานีปี2508 คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจนเหรียญน,นี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญ,ญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวย และมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดงวัดช้างให้ปัตานีปี2 5 0 8ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรือนเวททั่วประเทศหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาหาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ w w w b o l e d c o m a m u l e t p i n g c o m หรือสแกน QR code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป